มีป่าโอ้ยเขาแล้วนี้นีเอาผูกระเทยด้วยดูดูดูดอึ๊บมีอาการมะโอใ้ใหญ่ใหญ่นี่สวัสดีครับวันนี้ฉันรเดชกลับมาแล้วเสียงยังใช่ไม่ไหนเสียงยังแหบยังเคลือไปหมดเลยก็ หายไปซะหลายวันป่วยครับเป็นไข่วัดใหญ่สายพันธุ์บีตอนนี้เนะี่ยจากลุกไม่ขึ้นนอนซมอยู่หลายวันวันเนี้ยไข่เลื่มลดแหลวแล้วก็ชังเดชยังออกไปทำคลิปข้างนอกยังไม่ค่อยไหวเนาะก็วันนี้ดักปูไว้ในบอ่อลูกชายอยากกินปูแหละก็เดี๋ยวตามไปรุ่นเดยกันว่าวันนี้จะได้ปูในบอ่อสักลายดักทิ้งไว้สักประมาณ ชั่มงกว่าขวาแล้วนี่ยกมา,าลุงแหละได้สองตัวเห็นไหมน,น,นี่ตุวใหญ่ดีนะนี่ใหญ่ตวงหลิกตวงเอาอ่ะก็เอาเบาๆไว้ก่อนเนาะเอาคลิปหากินในบอ่อไปก่อนไปทุกคนกูหล่อปูด้วยกันมีเปล่า โอ้ยเขาแล้วนี่นี่เอาปูกระเทยด้วยแมาผูกระเทยมันจะอยู่ระหว่างกึง่งกลางระหว่างตะผูกับตัวเมียครับนี่ยเขาเรียกปูม,มันเด็ดเหลือเกินอ่ามีเปล่าลูกนี่โอ้ได้นี่ไงนี่กำลังกอดเหยื่อกินเหยื่อเลยนี่ อันนี้ปูตะผูเสียงไม่ค่อยมีเลยนะทุกคนอ๋อเหล็กตวงในบอ่อหน้ามันไม่ค่อยลึกอะเนี่ยด้วยลึกแค่ไหนเองน้ำตื่นตื่นอุ้ยมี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 ม,ม,ม,มีดักไปหลายชุดแล้วครับปูเนี่ยนี่อีกสองตัวอ่าก็จังเด็ดไม่ได้ปล่อยเยอะ เน้นปล่อยบางๆไงเขาดูแลหากินกันเองภายในบอ่อเนี่ยมีทั้งปลาทั้งปูถึงเวลาแล้วก็จับครับพอได้กินได้หาได้อยู่ได้ใช่เนี่ยสองตัวส,สวยๆลูกนี่มีเปล่าโอ้ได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 โอ้ยสองตัวนี่อ่าแม่ ปล่อยลูกปูเนี่ยเราซื้อมาปล่อยสักประมาณสักสามเดือนก็นเริ่มจะเช็คไส้เริ่มจะจับคายเป็นปูมัดกแล้ลวกันนี่อย่างนี้เขาเรียกปูไส้ปูกลางมาอีกสองตัวดูบรรยากาศบอ่อเลี้ยงปูชังเดชเลยเย็นๆแล้วน่ะพรเพลพรเพลแล้ว บรรยากาศเยน็ยนๆสบายๆมีเป่าลูกนี่ดูนะดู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 ึด๊บมีอาการไหมโอ้โหลูกนี้โตโต,ตนี่ไม่แน่นเป๊ะเลยดูท้องเลยทองเขอะเลย แล้วก็ได้ตัวเล็กสองตัวเอาตัวตัวใหญ่ใหญ่หญนี่ตัวนี่เล็กเดี๋ยวไปคืนไปก่อนแม่ได้หลายตัวแล้วนะนี่นะนี่ได้อีกได้อีกตัวหนึ่ง อ้นนี่จะใช้ได้แนละ้วเป็นปูมหมัดนะครับโอ้ยตายไปน้อยครับนี่เดี๋ยวดูกันเสร็จแล้วก่อนจะไปสรุปปูนี่มาทายดูกขน้าก่อนผูกอย่างแล้วนี่เป็นช่องอะเดินตกไปนี่ตกน้ำหูมตรงนี้เดี๋ยวจะลื่มไหมแล้วก็จะทำหลอดทำาพื้นไหมครับนี่ ผูกเช็เลยผวกกินเกี่ยงนี่ลื้ของออกไปหมดและตรงนี้มีอยู่ตรงหุ่นดีหน่อยนู่นะแต่ตรงนี้ต้องลื้อออกใหม่ทาใหม่หมดช่างเดชทาข้างหลังไว้ดีไงตรงนี้นี่ตอนแรกติดถ่ายชมยังไม่ได้มีลังคาครับนี่ตอนนี้ทํำลังคามุงลังคาแล้วเรียบร้อยนี่ มีรังค่าทำกันศาสตร์นี่เดี๋ยวถ่ายยังไงเห็นชัดๆนี่อ่าเนี่ยครับถ่ายบรรยากาศขนำไม่ดูสักหน่อยนี่ดูตรงที่ผุก ấy. ปวกกินนะโอ้ยมัวแต่ทำงานนอกงานในยังไม่ได้ ทำเลยขนำตัวเองต้องลื้อใหม่ทำใหมนี่เก็บขยงเก็บขยะออกอ่ะไปดูปูกันดิฟา้าปูบ่อเงี้ใด้สองซัมเมอใบไม้ครับนี่นนะต้องใส่ใบไม้ ye, ไปไม่งั้นมันจะหนีบกันครับนี่นะอ่ะก็คลิปนี้พาทุกค,ค,คนดักปูในบ่อก่อนเนาะนี่ อูสด,สดสดจากบอ่อเราเองครับได้ละลาวสักสองสาโลได้นี่ก็หลายคนอยากดูคลิปแหละเดี๋ยวช่างเดชไฮดีก็จะออกทําคลิปให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับผม